สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะครับ มารับชมโค้งสุดท้าย ปู่จอมปลวกนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปู่ให้ต้องงวดแล้วครับผม มื่อนี้เดินทางมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ ว่าปู่จะเน้นชุดใดเน้นตัวใดนะครับสามตัวก็เข้ามาแล้วนะครับสองตัวก็เข้ามาแล้ว นะครับผมเอามีงวดเขางวดหลุดธรรมชมงวดนี้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามเขามาหลายนะครับว่าบ่าวเถาบริมาหาปู่จอมปลวกว่ามาแล้วครับผมมาตั้งแต่ตองวดปู่ให้ตองวดแล้วนะครับมื่อนี้ก็เดินทางมาขับพามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับปู่จะเน้นชุดไหนนะครับแล้วก็ เน้นให้ตัวไหนฟังดีๆไปฟังพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกัน นะครับ ช่วงนี้ก็เจ็บข้อในพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับผม <laughs> งาไม่หักบ่ปู ล่มบ่มีล่มแต่ว่ามันงาไม่พันหักติครับ โอ
ไม้พยุงบ่ค่ะ
้ นะครับ ว่าจะไปหาเบิ่งป่าหางนกยุงอยู่พี่น้องไปใส่อ่างหน่อยๆมีอ่างอยู่อยู่หน้าบ้าน นะครับ
โอ้บักแตงปูก็จะเป็นหมากแล้วเนาะค่ะ
เป็นหมากนึงอยู่หมากนี่
ครับปู
บักแตงยังค่ะปู
หลายแต่ดอก
หลายแตะดอกที่ปูว่าเป็นหมาก
แตงแตงขี้ไก่แตงกันสร้างค่ะปู
บักแตงแท้
แตงแท้
แตงแท้แตงไทย
แตงจริงแตงจริงอะนะ
แตงจริงแตงจริง
โอ้แตงจริงโอ้ยปูก็ได้
อืม แตงจริงไม่ใช่แตงปลอมนะปู
บักแตงแท้
อ่า
แตงไทย
แตงจริง
บักแตงแท้ มาเบิดๆได้บ่มาเบิดๆนะ
กับ
มาวืดๆปูวะ
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญเจริญเจริญ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ เป็นหวานนี่นะปูเนาะแต่ว่าจะเข้าหน้าหนาวเลยปู
แม่น หนาวคืออากาศก็หนาวแต่ว่ายามเช้าเย็นๆนิดนึง
ครับยามเช้าเย็นอยืนมาปู
จะคำจะคำไว้อย่างนี้ค่ะปู
อืม
หกโมงแรกนี่เริ่มอันนี้แล้วค่ะ
เขาเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเด้เนาะ
ครับผม
เนียนค่ะ
ครับเขาดอก็เริ่มอันนี้แล้ว
แต่ว่า พ่อหยอกไม่ออกอยู่บ่จ้างเกี่ยวข้าวบ่เขาเจ้าหัวซั่นกี่ว่าซั่นนะ
<laughs>
พระบ่มีงานบ่บ่จ้างไม่ออกบ่จ้างเกี่ยวข้าวบ่ซั่นดอกว่า
ครับผม
สิเลี้ยงเออเฮอเต็มมันนั่นอยู่แล้วค่ะปู
โค้งสุดท้ายแล้วนะปูเนาะ
แม่นอยู่มื้อนี้ที่ใดวะ
โค้งสุดท้าย
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ใกล้แล้วอันนี้เป็นชุดที่ปูให้ต้องวดอ่า มื้อนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ด้วยครับโค้งสุดท้ายแล้วจะให้ปูเขียนให้เลย ปูจะเน้นชุดใดนะครับเน้นตัวใด อันนี้ที่ปูให้ตองวดครับวิ่งหนึ่งกับ หนึ่งกับสี่นะครับสี่หนึ่งสี่สองสี่ศูนย์ หกสองสี่อันนี้ปูให้ชุดในตารางอันนี้จะให้ปูเขียนให้ เน้นให้นะครับโค้งสุดท้ายนี่ จับคู่ไปเลย นะครับ สามตัวแตกอยู่ในแม่เนาะปูเนาะ
ต้องเคยได้เงินก็ได้
เออคืองวดเจ็ดแปดสองเจ็ดสองแปดนะครับผม อืม
นั่นตัวเก่าเลยเหรอผมบ่ได้เปลี่ยนแต่ว่าแต่ว่าอยากจะให้เป่าไปอยู่
ครับเอาคือว่าจะมีเป่าละปู
สิ สิให้เป่าไปว่ามันว่ามันจับอยู่นี่นะ
อืม
มัน มันสองกับสามตัวแล้วนะ
จังไดคือเดนซีแต่ว่าไปหลายมาสำนักบ่ค่อยมีสำนักใดเดนซีด้วยครับท่านผู้ชม แต่ว่านี่
อันนี้บ่สี่สี่สี่หน้าสองตัวบ่
ของปูนี่ ครับ
อืมสี่หน้าสองตัวสองสองมาสามตัวเลยอ่ะ
ครับ
สาม สามกับสองตัว
ครับ เอานี่ครับโค้งสุดท้ายนะครับอันนี้ปูจะสรุปให้ สี่สองสอง
สี่สองสองอืม
อ่า
หนึ่งสองสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์ อืมสองศูนย์มาอีกแล้วบ่ปู
อืมมันมาอยู่สุดอยู่สุดนี่แหละ
เอาครับอยู่ในสูตรอยู่ในตาราง
นี่สูตรเรียกเก่าจับนี่จับจับบันนี้จับสูตรก็จะมาจับอันนี้
ครับ
จับนี่ใส่น้ำ สามหนึ่ง
สามหนึ่งหก
มันก็จะมาเอาสองตัว กันเตี้ยกันตัวนี้กันที่เป็นกันกันตัวนี้เป็นหักอะไรเด้อให้ที่ให้เจียงกันไปจะมาก สี่สี่สี่สองสี่ก็ได้
ครับ
ตัดตัดเอานี่นี่ก็ได้แต่แต่จะบอกให้ตัวนะ
อ่าสี่สองสี่ สองสองสี่
แมน
ครับ
ให้สองสี่สี่ก็ได้แต่แต่ว่าจะบอกให้ตัว
สองตัวใส่ขังนี้แหละครับปู
ครับต้องทางนี้เนาะ
ครับ
ตัวเก่านี่นะคือเก่าบ่ได้เปลี่ยน ตามสูตรคือเก่า
ครับ
อ่า
ครับ
สองสี่บ่ให้บ่ค่ะปู่
ทำนี่ ฮะ
สี่สอง
อันนี้เขามีในนี้เนาะ
อืมมีอะไรก็ตัดเอา
โอ้มีในชุดแรกแล้ว
เอาใส่ตัวนี้ไปอีกก็ได้แต่ว่าตัวแรกก็มีแล้วนะทีสองนะ
ครับ
อ่าทำนี่นะ
เอาวิ่ง วิ่งก็วิ่งหนึ่งกับสี่ที่ปู
บ้านนี้ บ้านนี้ถ้ามันสองตัวเอาที่น้ำก็ได้ อ่า
ครับ
นี่แหละ
อ๋อตัวเน้นนี่ปูบัดเนี่ย
บ้านนี้ ตัวนี้นี่ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ การนี้กันกันกันเบิ่นก็จะสองสอง
ครับ
นี่แหละ ตัวนี้ก็มันก็จะมีสูตรนี้คือกันตัวนี้มันก็ซ้ำกันซ้ำกันนะ
ครับ
แต่ว่ากันแต่ว่ากันกันมาสูตรนี้มากันมาเล่นซีนบ่มันก็มักเป็นคือกันเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
สี่สองสอง
อันนี้ร่อง
ครับผม อืม ปูไหนคือมักตัวเก่าเนาะท่านผู้ชมบัดนี้
มันมันได้มาตัวเก่าเฮ็ดมันก็ได้
อ่า นี่ครับไอ้ที่ชุดที่ปูให้ที่แรกปูจับไม่สุดตารางนี้ได้อพี่น้องเด้อ
เออตั้งคือกัน
นะครับเนาะก็ยังอยู่ในตัวเก่า
แต่อันนี้ก็มาจากอันแต่ว่าอันนี้ก็มาจากอันสูตรสูตรนี้
ครับ
นี่นะ
อืม
สูตรสูตรนี้
ถ้าวิ่งก็วิ่งอ่า หนึ่งกับสี่คือเอาบ่ปู
หนึ่งที่สี่เก่า
เด่นที่สี่บ่ปู
เน้นที่สี่
เพราะว่าหนึ่งนี่ปูจับแค่สี่หนึ่งกับหนึ่งหกเท่านั้น
เออ เพราะว่าหนึ่งนี่หนึ่งกับสูตรนี้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งมาตัวเดียวนะแต่มันตัวเด่นหนึ่งอยู่คือเก่า
ครับ ครับผม
บานนี้หนึ่งมันมาตัวเดียวบานนี้สี่สี่หน้าสองตัวองสี่นะ
ครับ
สี่เป็นสองตัวสองสองเป็นสามตัว
อืม โอ้เด่นสี่เลยที่ปู
ครับ
อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับวิ่ง วิ่งปูยังเหมือนเดิม
กิ่งคือเก่า
เด่นหนึ่งหรือเด่นสี่ปู
เด่นสี่
เด่นสี่รองหนึ่งบ่ปู
ครับ แต่ว่าก็ซ้ำกันแต่ว่ามันจะมักซ้ำกัน
อืม อืมแต่ให้เน้นสี่
ครับ
เอาท่านผู้ชม ผู้ใดอ่ะหกสองสี่เลยเดี๋ยวปู
เอาคือเก่านั่นละแต่ว่าบ่เอาลงไม่จะเอาลงบ่เอาลงไปแน่กันนะก็ลงกระไดเอาลงคือเก่านี่นะ
เอาคือเก่าอ่า เอานี่ครับผู้ใดมักทั้งนี้กับหกสองสี่อ่าปู
มาลงไปก็ได้มันอันแต่ใบนี้มันเพราะว่าเขาใส่ใบไม้เนาะเขาบ่ใส่ใบนี้เขาบ่ได้ใส่นะ
ครับ อ่า ครับ แมนครับหาเพิ่นว่าเอ้าใบนี้คือบ่มีเพิ่นว่า
แม่น
หาออกของสี่
ว่า
แต่ว่าปูไปเน้นสองสองนะท่านผู้ชม
อืมผมอยากมันเป่าอีกอ่ะ
ปูยันเป่าอีกมันจันจะเป่าอยู่บ่ปู
มันก็มันมันทวนหลายตัวนี่มันทวนนี่นะ
ครับ มันจัน
ถ้ามัน ถ้ามันสูตรนี่นี่มันก็จะมาตัวนี้คือเก่า
ครับ
นี่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์นี่นะ
อ
เนี่ยืหนึ่งสองศูนย์
ม โอ้ยถามาสองศูนย์นี่กะ ออกแต่ตัวเก่าเนาะท่านผู้ชม อืม มาตัวเก่าอีกติปูมันจะล็อก จะล็อกบ่
มันก็เป็นไปได้เนาะเห็นว่างวดนั่นก็นั่นก็เป็นตัวเก่าสองเทียบนะ
ครับ อืม หนวดหนึ่งสุดปีที่แล้วไม่ออกออกสองเทียขึ้นหนึ่งศูนย์หกนั่นแหละครับผม
ก็ยังเอาตัวเก่า
นี่ละงวดนี้ ปีที่แล้วเดือนนี้ละงวดวันที่สิบหกตุลานี่ละ
ออกสองเทียเนาะเออ
หนึ่งศูนย์หกแล้วก็งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาก็เป็นหนึ่งศูนย์หกนี่
นั่นน้องท่านล่ะ
อ่า
คันคันคันผมมาคิดว่ากันมามันจะมาสองศูนย์เจ็ดมันจะมาศูนย์สอง
อื ม
คันมากันมาสองศูนย์เลย
อืม
มันจะมาศูนย์สองก็เมื่อกี้นี่
ครับ ถ้าสองตัวคือสองสอง
อ่า
สี่ศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
สี่สอง
สี่สองตัวเน้น
อ่า
อ๋อ ชุดนี้เป็นชุดบนล่างนะท่านผู้ชมเด้อ
กับบนกับกันล่างน้ำน้อยนึงอ่ะละ
ครับผมเป็นบนล่าง อืม ครับ
แต่ว่าผมไม่อยากให้กลับแต่วันนี้แต่ว่าไปกลับกลับเอานะแต่แต่ผมมากลับเอากลับกลับไปก็ดีน้อยนึงก็ได้
อืม ครับ
แล้วแต่ผมมักจังซี่นะ
อันนี้คือสรุปให้เล่นบ่ปู
ครับสรุปแล้ว
บ่มีเลขฝันมันบ่งวดเนี่ย
ฝันอยู่เด้
เอาฝันจังใดล่ะปู
ฝันว่าอัน เฮือนหลังเก่า
ครับ
เฮือนหลังเก่านั่นก็ฟันก็ฟันโยมพ่อนั่นนะ
ครับ
ตอนนั้นล่ะ
อืมเป็นบ้านเลขที่บ่ปู
ไอ้ที่ก็สองสองกันแล้ว
อ๋อบ้านเลขที่กับสองสองกับตรงกับตัวนี้
โอ้
แต่ละบ้านนี้มันบ้านนั้นบ้านบ้านหลังหลังเก่า
ครับเดี๋ยวมาได้
อันนี้มันหลังใหม่เขาน้องอยู่นี่นะ
อืม ครับ
หลังเก่า
อืม
ฟังเด้อหลังเก่าบ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่ากับยานมาสองศูนย์บ่
ครับอีกอันหนึ่งน่ะมันก็ยังสุดพอดี
ปู อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะมันก็สิมากับมันมากับบ่รู้เนาะ
อืม อันนี้ผู้ใดถ้าเบิ่งสูตรนะครับปูจับมาจากในชุดนี้ครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรหนึ่งนี่ปูจับหกไปใส่กับหนึ่งหกนี่ครับอยู่ในนี้มีหนึ่งหก
แม่นเออหนึ่งหกอ่ะ
อ่าในนี้กับสองนะครับ ปูว่าสองมันชนหลายกับสี่
ผมบ่อยากจับให้ว่าอันอันนี้บ้านอันนี้บ้านมายากหนึ่งสามมันมายาก
มายาก
หนึ่งสามนี่นะแม่นบ่
มันจะมามันจะมาสามศูนย์นี่แหล้วปูสามศูนย์ตัวปูประจับนี่แหละ
อ่า มันก็เป็นไปได้นี่อยู่นี่นี่ว่าแต่ว่าผมผมบ่จับให้หลายตัวนะนะ
อืม ครับ แต่ว่าสูตรนี้จะเด่นนี่สูตรห้าหกเจ็ดนี่
อ่า
สูตรหนึ่งนี่จะเด่นสูตรห้าหกเจ็ดติดห้าหกเจ็ดนี่
คันผู้ใดมักหนึ่งก็หาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วคือเก่าได้คือกันแต่ผมบ่จำสิหลายตัวโพดนะนะ
นี่ครับ เออ ครับแมนแต่ว่าปูจับที่สูตรสองนี่พี่น้องแต่ว่าเบาถอมว่ามักสูตรหนึ่ง
อันตัวนี้จับให้ตัวเดียว
ครับจับ
คือสามคือสามหนึ่งหกนี่นะ
ครับ
นี่สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกกับหกหนึ่งแค่นั้นสูตรนี้จับให้หางเดียว
อืม แมน
ครับผม อืมเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับปู่จอมปลวก เอฟ ซี ถามมาหลายนะครับเนาะ
คันมันมันมาคันมันมาคือเก่ามันก็จะมาตัวนี้คือเก่าสองศูนย์กับหนึ่งหก
อ่า
กับอันนี้ล่ะสามหกหนึ่งนี่ล่ะ
อ่าครับผม ขันมาคือเก่าคือตัวนี้
สูตรมันน่ะนะแมน
ครับผม
แต่คือว่าผมผมไม่อยากหลายตัวนะ
มันจะมาคือไม่แล้วปูหวดไม่
คันมันคันมันมาคือไม่กันห้าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักหกมันบ่อยู่นี่มันบ่
อืม ครับ อืม
คันหกอยู่นี่บัดนี้หกอย่างนี่มันมาหลายมันบ่นี่ก็ได้หกหกสองก็ได้จังซี่ก็ได้นะจับมาใส่กันนะหกหกสองหกสี่จังซี่ก็คือกันแต่ว่าผมบ่จับมาสิหลายตัวนะนะความหมายนะนะให้ให้เพิ่นจับเอาเพิ่นมักก็จับเอาจังซี่นะ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะปู่
แต่อันนี้ผมจะให้ซ้ำนี่
ครับ
ไม่บ่อยากให้หลายตัวนะ
เอา แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ
แต่ว่าอันที่ว่าสองสองนั้นเขาในสูตรพอดีกับฝันเห็นโยม โยมโยมพ่อที่เพิ่นเสียไปแล้วล่ะ
ครับ
อยู่บ้านหลังเก่าน่ะ
อืม
นี่ฝันซ้ำนี่แหละบ่ไปละ
ปัจจุบันเลขเก้าบ้านเลขที่เนี่ยสองสอง
สองสองข้าวตะกี้ในบ้านนี้บ้านนี้เขาเมื่อในบ้านที่สองหนึ่งอยู่นี่นะ
ท่านผู้ชม อ่าแต่ว่าปูว่า ยานมายานว่ายำอยู่บ้านหลังเก่ายานนั้นเป็นเลขตัวเก่าก็คือสองศูนย์เอาสามสามตัวนะครับสี่สอง
อืม
บ้านนี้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 บ้านหลังเก่าอยู่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เด้
สอง เป็น สองหนึ่ง
เปลี่ยนมาสองนาทีนั่นน่ะ
อ่าครับผม
เปลี่ยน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 บางทีมันสองหนึ่งแต่ว่าข้าวข้าวข้าวตะกี้นี่บ้านที่สองหนึ่ง
ครับ
บ้านหลังเก่าบ้านมาเปลี่ยนใหม่อยู่นี่สองสองนี่นี่อันนี้อยู่นี่
ครับ
ค่ะปู่
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ สามตัวสี่สองสองหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่งหกหกสองสี่
คัน คันมันคันมันคันคันว่ามันพูดมักคันมันพูดมักมักปอมันบ่ คันมันคันมันเส้นอย่างนี้บ่มันที่มีสองสองสามสามสี่สี่มันบ่
ครับ อืมครับผม
ถามว่ามันจะมักเป่าเด้นี่
ครับ
ค่ะ
ส่วนกันสองสองมันบ่แล้วก็สามสามบ่สี่สี่มันบ่
ครับ
แต่อันนี้ผมมาจับแค่สองสอง
เอาท่านผู้ชมปูมีเพิ่มขึ้นมาคือมีสองสองสองศูนย์กับหนึ่งหก นะครับสามตัวสามหนึ่งหกหกสองสี่เน้นสี่สองสองกับหนึ่งสองศูนย์หรือผู้ใดมัก
แต่อันนี้ก็มาคือกันที่ตัวนี้ก็ได้นี่เนี่ยนี่ตัวนี้ก็มาคือกันสี่ศูนย์นี่นะ
อ่า ครับปูเน้นนี่ครับ
สี่ศูนย์นี่นะ
สองสองสี่ศูนย์สองศูนย์สี่สองนะครับตัวร่องกับสี่หนึ่งกับหนึ่งหกครับท่านผู้ชมครับ ตรงๆเด้อครับปูว่าตะกะกันกลับไปนำแคปหน้าจอท่านผู้ชม
มาโชคให้มาเนาะในนี่นะมีเงินตอกเงินใส่ตะกวนกันเลยก็ร่ำให้รวย
ครับเอา
ค่ะสาธุค่ะปู่
สาธุครับปูเอาพอกันคลิปหน้า
หาตัวขันอยากให้จนนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ